น้อง อืม เฮ็ดแจ่วบักขามพี่น้อง แจ่วพี่น้อง กินนำกันเด้อพี่น้อง บรรยากาศ
ครับเลยพี่น้องผมผมช่องบ่าวเกียงครับ หนึ่งหน้ากากหมูครับคุณ หน้ากากหมูครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเลย นี่หน้ากากหมูครับ ควนหุ่นๆเลยพี่น้อง กินเลยพี่น้อง ปาดหูก่อนเลยพี่น้อง เจียว เจียวข้ามเปียกพี่น้อง มากินเลยพี่น้องกินของกันพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง เหลืองานคำพี่น้อง เอฟซีแบบ ฝากถามใหม่ครับว่า บ่าวเกียงเห็นงานหยังมั้ง เห็น กินแต่พวกทะเลนะครับ ผมเป็นงานเกี่ยวกับ ของเย็นพี่น้อง ของเย็นปักตาครับผม นี่กากหมูผมก็ ซื้อจากของเย็นครับผม ราคาถูกพี่น้อง ถุงหาโลพี่น้อง ถุงหาโลมีสามหนาพี่น้อง ซื้อแบ่งกันครับผม ถุงหากิโลครับ กากหมูครับ ห้องเย็นป๊อปสตาร์ครับ เพิ่นจะมีทั้งหมดสี่สาขาครับผม มีทั้งไอ้ สาขาแรกมีช็อปลินครับผม หน้าบิ๊กบาย ครับเป็นช็อปไอ้หน้าร้านครับ ผู้ใดมักแบบ ของ ข้านเด่นพวกขนมนะครับก็มีครับผม แล้วก็พวกเนื้อก็มีครับ เนื้อ ปลาหมึก ครับหมูไก่ก็มีครับเป็ดก็มีครับ ราราคาถูกครับผม มีหมดสี่สาขาครับมี ชอปลินครับแล้วก็ปากห้วยแล้วก็ ทางตลาดตลาดประดูครับพี่น้องแล้วก็ตลาดดอนกลางครับสี่สาขา แล้วก็ฝากทั้ง เอฟ ซี ทั้งสปป.ลาวครับผม อีกช็อปหนึ่งครับผมอยู่ปากเซ่ครับในตัวเมืองครับ ป๊อปสตาร์โฟเซนครับ ทำจำหน่ายอาหารแช่แข็งทุกชนิดครับผม เนื้อหมูเนื้อไก่หมู เป็ด ครับ กูหมูหมัก หมูทะซีฟู้ดนะครับ ราคาถูกพี่น้อง ฝาก เอฟ ซี ด้วยครับเด้อ ไว้สนใจ สั่งสั่งผ่านไอ้เพจผมก็ได้ครับผม หรือจะ ไปชอบหน้าร้านเลยครับ มีทั้งหมดสี่สาขาครับ ก็ห้าครับ ปากเซ่ครับพี่น้อง มามาพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจด้วยพี่น้องเด้อ พอได้จากสั่งบ่ครับ สั่งทางไอ้ ผ่านเพจผมก็ได้ ฝากอุดหนุนเด้อพี่น้อง ราคาถูกดีพี่น้อง เป็นของแบบ เป็นห่อเนาะพี่น้องแบบสำเร็จแล้ว ห้องพวกอาหารทอดอาหารหยังนะครับ อาหารทอดพวกจะเป็นไก่พวกนะครับ นักเก็ตไก่ไก่ป๊อปนะครับ ของทานเด็ดเนาะพี่น้อง แค่ถุงทอดโหลดพี่น้อง สะดวกสบายครับ แซ่บครับพี่น้อง ฝาก เอฟ ซี ด้วยครับเด้อ ฝากอุดหนุนนะครับเบอร์ ห้องเย็นป๊อปสตาร์โฟเซน ฝากอุดหนุนครับผม เพื่อนพี่น้องบาทดัง ฝาก เอฟ ซี อุดหนุนเด้อครับผม อาหารแช่แข็งมีทุกชนิดครับผม ต้องการหยังหรือจะ ทักผ่านผมก็ได้ ป๊อปสตาร์โฟเซน ไม่ต้องปีกไม่ต้องส่งพี่น้อง ต่างจังหวัดมันก็ส่งครับ ส่งครับบริษัทมากพี่น้อง ค่าถูกอยู่ดีพี่น้อง ฝากเป็นน้ำใจเด้อพี่น้องเด้อ อุดหนุนพี่น้อง เอฟ ซี บ่าวเกียง ครับผม อืม เจียวข้ามเปียกพี่น้องโอ้ย เสียเลยพี่น้อง อืม แซ่บเก่าพี่น้อง ฝากเด้อพี่น้องเด้อ ห้องเย็นป๊อปสตาร์ครับผมป๊อปสตาร์ครับป๊อปสตาร์โฟเซน ฝากในพี่น้อง ในอุบลเรานี่มีสี่สาขาพี่น้อง ฝากเด้อพี่น้องเด้อ อุดหนุนพี่น้อง ราคาถูกครับผม อาหารแช่แข็งครบวงจรพี่น้อง หรือจะเป็น พี่น้องอยู่เปิดร้านขายของเนาะ สั่งมาจุดเดียวครบเซตเลยพี่น้อง เพราะว่าสินค้ามันเป็น แพ็คโลพร้อมขาย หน้าร้านเลยพี่น้อง เนี่ยนะ ยกเส้นเลยพี่น้อง พร้อมขายใครจะเปิดกิจการ ขายหมูกระทะครับ ขอไปได้ไปชมเลยเลยครับผม ป๊อปสตาร์โฟเซน ครบเซตพี่น้อง เปิดร้านหมูกระทะ ทั้ง ทับเล่นก็มี หมูกระทะพี่น้อง หมูกระทะครับแบบตักครับผม ตักรวมครับ ฝากไว้ด้วยพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ทั้งต่างประเทศทั้งสปป.ลาวครับผม ฝากเป็นกำลังใจฝากอุดหนุนด้วยครับผม กินหมูมันอยากอิ่มไหมนะพี่น้อง ตัวหมูนี่เฮ็ดได้หลายอย่างพี่น้อง ย่างก็ได้เดี๋ยวจะผู้มักครับ หนึ่ง บ่ดึงก็จ้ำพี่น้อง ย่ำเจ็ดแตงกวาเนาะพี่น้อง โอ้ยเสียพี่น้อง เหลืองานคำพี่น้องมันก็มีเวลาไปไหนครับ หนึ่งดึงครับ หนึ่ง หนึ่งจำเดียวพี่น้อง แซ่บกว่าพี่น้องเดี๋ยวเราพูดมากเนาะ อืม อืม โอ้ผู้ดัง ฝากอุดหนุนด้วยพี่น้องเด้อ ห้องเย็นป๊อปสตาร์โฟเซนครับ มีหมดหาสาขาครับผม ปากเซ่ ถึงสาขาครับในตัวเมืองปากเซ่ครับผม ป๊อปสตาร์โฟเซน แล้วในอุบลเฮานี่มีสี่สาขาครับผม ทางวัดประกระทรวงครับผม สูงเบิดครับพี่น้อง วัดแต่พี่น้องสร้างมาเนาะ ทางเพิ่นสร้างเบิดครับ ป๊อปสตาร์โฟเซน ทางครับผม ราคาประหยัดครับผม อาหารก็ สะอาดครับผม สั่งเลยครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอนเด้อครับผม ครับผม หน้ากากหมูกับ บ่แพงพี่น้อง โอ้ถือหลายพี่น้องเพิ่นขายถือแพงพี่น้อง ป๊อปสตาร์โฟเซนมีหม้องเดียวครับที่ขายถูกกว่าหมู่ครับ อืม อืม น้อง ไปเข้ามาไงพี่น้องนะเพื่อพี่เพื่อน้องนะครับ คุยเข้ามาไงโอ้ บัดพี่น้องโอ้ อันสองเทื่ออยู่พี่น้องเอ้ย อืม บัวเบิดพี่น้อง ครับไงล่ะ อืม ฝากเป็นกำลังใจด้วยพี่น้องเลย กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเจียงครับผม ทั้งแฟนเพจทั้ง ยูทูบก็มีพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยพี่น้อง อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ที่หาสาขาพี่น้อง ไปเบิ่งเลยเลยครับ สินค้าถูกครับผม มีทุกอย่างพี่น้อง ครบวงจร ฝากเด้อพี่น้อง ครบวงจรพี่น้อง ว่า ส่งสีเอ็มได้พี่น้องครับ เบิ่งกับหูจะหน่อย เดี๋ยวรอบหน้าผมสิยำให้พี่น้องเบิ่งเด้อผม ยำเตแตงกวาพี่น้อง ยำ ครับผมบ่ยังมากมายครับพี่น้อง เฮ็ดแบบ บ้านๆเฮาพี่น้อง เฮ็ดตามเขามีแหละ เขามีทำไมก็เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ตามกำลังเฮาอย่างพี่น้อง เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งครับผม เพื่อก็จะได้กำลังใจจากพี่น้องนะผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม บ่าวเกรียงเขายังไรครับผม อย่าลืมไปอุดหนุนเด้อครับพี่น้อง ทั้งหมดห้าสาขาครับ ป๊อปสตาร์โฟเซนครับ ในอุบลเรามีซีครับผม มีมีวาลินครับวาลินนาบิ๊กบายพี่น้อง แล้วก็ ปากห้วยครับแล้วก็ ตลาดประดูครับผมแล้วก็ บ้านกลางครับตลาดบ้านกลางเลยครับไปเลยครับ ตลาดบ้านกลาง แล้วก็สาขาที่ห้า ปากเซ่พี่น้อง ที่เมืองปากเซ่เลยพี่น้อง ฝากทั้งสปปลาวเด้อ เอฟ ซี ฝากอุดหนุนนะครับผม ที่ตัวเมืองปากเซ่ครับผม เป็นช็อปหน้าร้านครับผมป๊อปสตาร์โฟเซนครับ มีของทุกอย่างครบวงจรครับผม ฝากแน่พี่น้อง เอาจะคำพี่น้องมาเนาะโอ้ย กำลังใจกันพี่น้อง เอาอย่างน้อยเอาอย่างว่า อืม โอ้ย ตีว่ะ ยิ้มมาแล้วพี่น้องเอ้ย ครับที่นี่ก็ไม่มีอะไรครับผม ฝากส่องฝากยังครับผม ฝากเยี่ยมพี่น้องครับผม แฟนเพจทั้ง YouTube ก็ ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับผม ฝากนะครับผม ป๊อปสตาร์โฟเซนครับ จำหน่ายอาหารแช่แข็งทุกชนิดครับผม มีทั้งหมดห้าสาขาครับผม ช็อปบรินอยู่หน้า บิ๊กบายครับผมพี่น้อง ถือบรินเท่านี้เซ็นกันทะลัก แล้วก็สาขาสองปากห้วยสาขาสาม ตลาดบรรลุครับผมสาขาที่สี่ ตลาดบันดอนกลางครับผม หาสาขาอีกพี่น้อง ทั้งสปปลาวครับผม ในเมืองปากเซครับผม หายเด้อ รับคลิปนี้ ลาไปก่อนพี่น้องสวัสดีครับ